อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับช่องบอล channel เหมือนเดิมครับผม อ่ะอาจารย์สวัสดีครับผมผมบุรีรัมย์สวัสดีครับผมโอ้
ครับ
อ่ะมื่อนี้พาพี่น้อง ตัดเล็กครับผมพี่น้อง อ๋อ
รับจ้างรายวันแล้วแต่เขาที่ใส่ถอนหอดหญ้า
อืม เฮ็ดหมดทุกแนวนะครับเนาะ นี่
ตัดเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินแล้ว
ตัดรถ ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย อาเสียงดังเลยเนาะพี่น้องเด้อ ตัดเหล็กครับ ตัดเหล็กตัดเหล็ก
แรงงานไทยในเกาหลี
แรงงาน แรงงานแรงงานเขมรในเกาหลี อาจารย์ <laughs>
คนไทยมาเขาเอิ่นต่างชาติ
ต่างชาติ
พม่ามาเอิ่นต่างดาวครับ
ต่างดาวอ๋อถ้าฝรั่งมาเด้อ
อยู่ในหมวดต่างชาติด้วยกัน แต่ฝรั่งเขาก็บ่มารับจ้าง
<laughs>
เกาหลีหรอก
อืม เอาพี่น้อง ตัดเหล็กแล้วก็ไปมัดใส่พูนพี่น้องมัดใส่พาเลต
รับจ้างรายวันรายอย่างสารพัด
อ๋ออาจารย์
เย็นคุยกันคุยกันนะมันสิบ่ได้ยิน
อืม
บอกพี่บอกน้องให้ได้ยินก่อน ครับมันสิบ่ได้ยิน
บอกพี่บอกน้องด้วยผู้ใดอยากมา ผู้ใดอยากมามาเด้อพี่น้องเด้อ มีวาสนาก็ได้มาเจอกัน งานก็ แต่ละมือแต่ละเว้นก็บ่รู้นะครับว่าสิได้เฮ็ดงานหยัง อาราไบเนาะ
อะไรคืออะไร
อาราไบคืองาน อิสระครับผมงานทั่วไป ที่ใครๆมีเงินแล้วจ้างเราไป ใช่ไปปุ่นไปยี่ <laughs>
ยังบ่พองานเดียวงานอิหยัง
อืม ผมนะ
นี่จ้างมาขายของเอาวะ
ไหว
บ่เอาก็ได้ขายแรง
มันบ่มีงานแบบนี้แหละ
จ้างมาขายของบ่เอาก็ได้ขายแรง
<laughs> ยายห้องยายอย่างนี้เจอมาหมดละ นี่พี่น้อง เคลียร์ทำความสะอาดครับผมพี่น้อง มันเป็นบริษัท บริษัทเออ รับเหมาก่อสร้างนะครับเนาะ บริษัท รับเหมาก่อสร้างครับ แรงงานต่างด้าว ให้หนุ่มบุรีรัมย์จัดการเลยอืม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ งาน
อ่า
อืม
งานเสียงาน
อืมงาน
งานเกาหลี
เมื่อวานก็เฮ็ดอีกแบบนึงเมื่อวานก็ไป ขุดโสมพี่น้องเอ้ยกู้โสม มาเมื่อนี้ก็สิได้มาจับเหล็กจับอัน <laughs> เมื่อวานจับโสม มื้อนี้มาอั่นเนี่ยตัดเหล็กพี่น้อง จังซี่แหละครับ ปั้นซื้อหวยครับผมเฮ็ดงาน
ได้มากันสู้ไปนะครับถ้าได้มาแล้ว
อืม มาแล้วก็สู้ไปพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจกันทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะคนสู่งานเนาะครับเนาะแรงงาน แรงงานไทยในเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจทุกคนครับผม ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบอล channel ครับผม ทีมงานบอล channel ครับประมาณนี้ครับผมก็ เฮ็ดหยังก็อยากถ่ายเบิดนะครับผม พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอ้อม อ้อมโรงงานพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาฝากพี่ฝากน้องอาจารย์ ฝากพี่ฝากน้องอาจารย์ปิดช่อง
ว่ากันไหน
ฝากพี่ฝากน้องตั่ว
เอ อ <clears throat> เสียบ้างเลยละครับ ว่าถึงเรื่องงานก่อน
อืมอย่างนั้น
สัญญาอาราไบมันกับ
เอาแบบ
เรื่องงานบ่เคยได้ดอกแล้วถ้าเขาสิว่าสิจ้างแล้วถ้าแกสิจ่ายงาน
อืม งั้นครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในการ
อืม
พี่น้องผู้ใดกำลังคิดว่าสิมานะครับ
อืม
มาเบิ่งหางานแบบนี้
พี่น้องสีมาพี่น้องสิอยากทำอาราไบก็ต้อง ทำใจครับผม
งานโรงงานก็อีกอย่างหนึง
ใน การหางานอืม
งานโรงงานก็ดีอย่างหนึง
อืมโรงงาน
มีข้อดีข้อเสียหมดทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ โรงงานก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเนาะ งานอาราไบก็สิเป็นรูปแบบจังซี่แหละครับผมแบบที่ถ่ายพี่น้องเบิ้งแหละครับ จะเป็นทั่วไปเอาพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะช่องบอล channel ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ